มื้อดึกวันนี้นะคะ
ใช่ครับกับผัดไทยในตำนานครับเคยมาทานมาสมัยเด็กๆแล้วตอนเรียนครับ
เด็กๆนี่ก็ย้อนไป 20-30 ปีนะ
ผัดไทยแม่ปาดครับอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอะไรสักแยกนึงแหละ ไปหาคุณนะ
เป็น ร้านผัดไทยชื่อดังนะ
ดังมากเลยนะ
ดังจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้เรายืนรอคิวกันคือ
ชิมกินเลยแล้วกันนะขอชิมก่อน
นานมาก
โอ้โห บอกเลยอันนี้ว่าแบบเจี๊ยบมากเจี๊ยบ
เป็นไง เจี๊ยบ ผัดไทยเจี๊ยบมากนะคะ
น้ำตาลตกใส่แน่เลย อร่อยด้วย
เขา ร้านนี้ดีมากเขาไม่ห่วงน้ำตาลเลย
เจี๊ยบมากเลยนะมีกากหมูด้วยนะ
อันนี้ชื่อว่าผัดไทยอะไรก็คือผัดไทยปกติผัดไทยเส้นเล็ก
ผัดไทย ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าของ ที่เพชรบุรีเขาจะใส่กากหมู
อืมอร่อยครับ
ใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วใส่อันนี้อะไรนะผักอะไรนะ
อ่า เนี่ย
คะน้า
ผักคะน้าผักคะน้า
เนี่ย ดีมาก
นี่ก่อนนะครับ
แล้วก็อยู่สี่แยกเลย
อืมขับไปขับมามันวิ่งปุ๊บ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 เลยอ่ะ
ใช่อยู่สี่แยกไฟแดงเลย โห ฟินเลยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามเลยนะเนี่ยหมูน้ำแดง
ฝั่งตรงข้ามคือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใครที่อยากมากินก็พอกินผัดไทยเสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเนาะ กินให้อร่อยนะคะ